สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากลับมาตามบ้านปู่พญานาคโค้งสุดท้ายนะคะก็สิมาสอบถามคุณอ้ำร่างทรงนะคะ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดพิธีอยู่บ้านนะคะงวดนี้เพิ่นไปเฮ็ดนอกสถานที่ เพิ่นก็ไปเป็นส่วนโตวนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็เว้าให้นนทิยาฟังว่ามีเลขตัวใด ปู่กับย่ามาย้ำตัวใดเฮาก็คอยไปฟังไปติดตามนำกัน แต่ว่าแอดมินก็สิถ่ายให้เห็นรูปที่ว่าเพิ่นตอนเพิ่นส่ง น้อยหนึ่งนะคะ ค่ะ ไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ
คันโท
นะคะ ถ้าเห็นแต่ข้างหลังเนาะ
อืม
คือทรงอยู่หันมีคุณน้ำทรงคนเดียวแม่นบ่ค่ะ
กับยายลำดวน
อืม
รูปยายลำดวน หารูปยายลำดวน
มือไปส่งมันเป็นภาพนิ่งเนาะ
แม่น
เป็นภาพนิ่งอยู่ถ้ำสายบาท เดี๋ยวเบิ่งรูปคุณอ่ำอีกแป๊บหนึง นะคะ ให้เบิ่งนะคะ เป็นภาพข้างหลังเพิ่นถ่ายมาให้เบิ่งนะคะ เป็นภาพนิ่งนะคะ แล้วแอดมินก็สิเว้าสัมภาษณ์เพิ่นต่อกับตัวเลขเลยนะคะ ว่าปู่กับย่ามาย้ำให้ตัวใด เพราะว่าเพิ่นไปส่งนอกสถานที่นะคะ ไปอยู่แม่นบ่คะ
แม่นจำได้แต่ว่าถ้าลางเทื่อไปทางอื่นเขาเจ้ามาเชิญไปจั่งซี้ก็มีจำได้แหน่บ่จำได้แหน่
จำได้หมดอยู่
คือรอบนี้มันจำได้เบิดทุกอย่าง
จำได้หมดทุกอย่างแม่นบ่คะ
แม่น คือจั่งทรงแต่ว่าก็คือจั่งมีสติเจ้าของอยู่จั่งซี้แหม
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นมาซิมใส่หูหยังก็จำได้อยู่
แม่น เพิ่นเว้าหยังน่ะก็จำได้เบิด ก็เพิ่นก็อันนั้นอยู่ แต่ว่าก็เป็นตาเข้าอยู่เนาะไอ้นี่งวดนี้ แต่ก็ฝันดีตลอด
อืม แต่ว่าย้ำแต่อยู่11บาท11 บาทแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าเพิ่นซิมใส่หูนั่นตอนอยู่ถ้ำนั่นมีแต่13แม่นบ่คะ
แม่น เพราะว่าเพิ่นฝันนี่เอาเงินมาให้11 บาทนี่สองเทื่อแล้ว
ย้ำอยู่แต่11เนาะ
แม่น แล้วก็บ่เคยฝันอิหยังซ้ำซ้ำแบบนี้แม่น
ก็บ่ฝันอีกคือ11บาทนี่ฝันต่องวดบ่แม่นบ่คุณน้ำ ตั้งแต่ตอนต่องวดเนาะ
แม่น
แต่ว่าขนาดตอนถ้าอยู่บ้านนี่สิจำบ่ค่อยได้เนาะถ้าไปส่งนอกสถานที่นี่สิจำได้
แม่น ก็มีเทื่อนี้เทื่อแรกที่จำได้
จำได้หมดเลยแม่นบ่คะ
แม่น ไปทางอื่นก็จำบ่ค่อยได้ เพราะว่า เพิ่นลงแรงแบบเราก็จำได้แหน่บ่จำได้แหน่ แต่ว่ารอบนี้
ค่ะ
เพิ่นก็มาทรงอยู่ แต่ว่าก็คือแบบเราแบบ ค่อนข้างแบบอยากมีสติแบบผิดปกติ ผิดสังเกตเจ้าของคือกัน ก็เลยคิดว่า เออ เพิ่นก็ให้มีสติหรือให้จำให้อิหยังจั่งซี้ เพราะว่า
จ้ะ
ให้มาบอกซุมยายหรืออิหยังจั่งซี้ก็บ่รู้เนาะ
จ้ะๆอันรูปที่ว่าถ่ายตอนที่ตอนคุณอำรำอยู่นั่นแหม มันเป็นคลิปหรือเป็นรูปให้น้าถ่ายใส่นี่ได้บ่
เป็นรูป
นอกสถานที่ไหมคะ
เป็นรูปซื่อซื่อ ก็ได้รูป
มื้อวานนี่ไปส่งอยู่ถ้ำอิหยังเกาะคุณอำ
วัดถ้ำสายบาตร
งาม
วัดถ้ำสายบาทนี่อยู่
อยู่ทางนาดูน อันนี้ บ้านดูนสาด
บ้านโนนสาด
นามูลลุนสะ
แม่น นี่มันสิเป็นถ้ำแบบนี้
อ๋อ
แต่ว่า
อันนี้คุณอ้ำบ่ค่ะ
แม่น
อ๋อ
แต่ว่า
ไปส่งนอกสถานที่เนาะค่ะเนาะ
เพิ่นบอก แต่ว่าเพิ่นให้เลขน่ะ ก็มี13คือเก่า เพราะว่าเห็นเป็นเลข13คือเก่า
เห็นเป็นเลข13แต่ว่าย่ากับปู่มาซิมตัวใดบ่ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็มาซิมว่า 683เนี่ยประมาณนี้แหละ683แต่ว่าเขาเจ้าว่ามันอั้นหมดแล้ว นี่อันนี้มันสิประมาณ
อันนี้เลขอิหยัง
ก็เลขเบิ่งอันนี้เบิ่งจากนี้เป็น683
อืม
อันนี้คืออยู่ถ้ำอยู่อิหยังจั่งซี้แหม
อืม
นี่
เพิ่นมาซิมย่ารึปู่ก็ค่ะมาซิม
ก็มื้อนั้นก็ปู่ศรีสุทโธเพิ่นมาทรงเลย
เพิ่นมาส่ง
เพิ่นเข้าถ้ำเพิ่นเข้าทรงเลย
เขาส่งอยู่ถ้ำเพิ่นว่า 683
แม่น แม่น เห็นตั้งแต่ไปเทื่อแรกเลย คืออันนี้เห็นพอแต่เห็น683นี่ไปบ่ทันละทำพิธีบ่ทันละอิหยังก็แค่แบบว่า
อืม
ย่างเข้าไปก็แต่งตัวไปก็ย่างเข้าไปซื่อก็รู้สึกว่า เหมือนมีคน คอยจ้องมองเราอยู่แต่ว่าเราก็บ่ก็ทันละทำพิธีบ่ทันละ ขอขมากรรมบ่ทันละขออิหยังเพิ่นก็ทันละกล้า อิหยังเพิ่นมากมายเนาะ
ค่ะค่ะ
บัดนี้ก็พอแต่เข้าไปในถ้ำแล้วก็จุดธูปจุดอิหยังแล้วก็เริ่มเห็นนั่นเห็นนี่ก็
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ ก็เห็นนั่นเห็นนี่ก็เริ่มชัดเจนขึ้น
อ๋อคือว่า
ทำพิธีขออิหยังก็เริ่มชัดเจนขึ้นไปเรื่อยเรื่อย ก็รำอิหยังก็ พอแต่รำออกมาแล้วก็บ่รู้สึกอิหยังดอกแต่ว่าก็
จำได้อยู่แม่นบ่ค่ะ
จำได้แหน่บ่จำได้แหน่แม่น แต่ว่าหูนี่ได้ยินแต่ว่า13 13 13
อ๋อเพิ่นมาซิมใส่ 1313แต่ว่า683นี่เป็นเลขหยังเกาะค่ะ
แม่น 683แล้วก็เป็นเลขเห็นอยู่เทิงถ้ำน่ะอยู่หลังคาหม้องเขาเจ้าเป็นอุโมงค์ถ้ำน่ะเขาเจ้าก็มันเป็นหยดน้ำแล้วมันเป็นเงา
อืม ค่ะ
เป็นเงาเลข แม่น
ค่ะเป็นเลข 683
แต่ว่าบางคนก็เห็นบ่คือกันบุญวาสนาเขาเจ้าบ่มันก็บ่คือกันเนาะ
อ้าวสรุปเลยน่าสิให้คุณอ้ำเขียนให้เด้อซั้นเด้อ เพราะว่าเพิ่นไปส่งนอกสถานที่นะคะคุณอ้ำไปส่งนอกสถานที่เพิ่นเห็นเลขอยู่ถ้ำนะคะ
แม่นแม่นบ่ แม่น แม่นประมาณนี้
แล้วก็
แล้วก็เลข
เพิ่นมาซิมนั่นบ่คะ
แล้วก็หลังจากที่ไปพู้นแล้วก็เมื่อคืนก็ฝัน
ค่ะ
ว่าเพิ่นเอาเงิน11บาทมาให้คือเก่าแล้วก็แต่ว่ามารอบนี้มีพระนาคปกองค์หนึ่งเพิ่นย่างมาแต่ว่าเพิ่นใส่ผ้าสรงผืนเดียวแล้วก็
อ๋อ
มีสังวาลพาดแต่ว่าบ่ใส่เสื้อ ก็นอนแบบนี้เนาะบัดนี้
จ้ะ จ้ะๆ
ก็นั่งจั่งซี้ในความฝันเพิ่นก็เอาเงิน11บาทมาใส่มือแล้วก็มีพระนาคปกองค์หนึ่งแล้วเพิ่นก็ที่แรกบ่อยากเอาเพิ่นก็เลยให้กำมือเอาจั่งซี้
ค่ะ
ก็เลยกำเอาแล้วยายด้วนก็เอิ้นไปกู้มันก็เลยตื่นขึ้นเลย
คุณอ้ำตีเป็นจั่งใดบัดนี้
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น 511 จั่งซี้ล่ะมั้ง
ค่ะเออแม่นแม่นมือเนาะ
แม่น เพราะว่า
เออมือเป็นห้า
511 แล้วก็ หรือ 571 ก็ได้ เพราะว่า
เออๆเขียน
517 571 เขาว่า
นาคปกน่ะ
นาคเป็นเจ็ดเนาะ
เพิ่นมีเจ็ดเศียรแม่น
แม่นเอาเขียน511กับ517หั้นล่ะ
ก็เลยคิดแบบนี้ ก็บ่ได้ อั่น ไปเข้า อั่น เพิ่นมาเข้าฝัน
511กับ517อ๋อเพิ่นมาเข้าฝันแต่ว่าที่ว่าไปถ้ำนั่นเห็น683แม่นบ่ค่ะ
517 แม่น แม่น แต่ว่า อั่น อ้ายดินเห็นดอกอันนี้ แต่ว่าก็พากันเบิ่งก็ตีเลขก็พา ก็เบิ่งก็เห็นเป็นตัวเดียวกันนะ
เอ้าคือเขียน513
513 แล้วตอนนี้
คือว่าสิเขียน517ให้
นั่น <laughs> มันสิออกตัวนี้แหละ
ก็บ่แน่เดะ 13
เอา 517ลงนำซั้นนะ <laughs> เพิ่นว่าสิเขียน517นะคะแต่ว่ามือเพิ่นเขียนเป็น513บ่แม่นปู่กับย่าซุกให้เขียนบ่ค่ะเขียนแล้วก็บ่ต้องลบเขียนเลย
517 ประมาณนี้ มันก็มีส่ำนี้แต่ก็มีบ่หลายดอก
นะคะ
คนอาจจะเบิ่งหลายหลายแต่มันก็บ่หลาย
ค่ะมันเป็นเลขสามตัวเนาะ
แม่น เลขสองตัวก็มั่นใจแต่13นี่แหละ ก็สิประมาณนี้
อ๋อ นะคะเพิ่นไปส่งนอกสถานที่ไปมื้อวานนี่นะคะมาค่ำๆแอดมินก็เลยบ่มาถ่ายทำ
ไป วัดถ้ำสายบาตร
ค่ะเห็นอยู่ถ้ำเป็น683แต่ว่าปู่มากลับบ้านมาปู่เอาเงินมาให้ใส่มือให้11 บาท
11 บาท กับพระนาคปกองค์หนึ่ง
พระนาคปกองค์หนึ่งเพิ่นก็เลยตีเป็น511กับ517แต่ว่าเลข513นี่เพิ่นเขียนผิดเด้อค่ะเด้อแต่ว่าบ่ให้เพิ่นลบเอาเลยนะคะโค้งสุดท้ายผู้นำก็ว่าฝันย้ำอยู่ตัวเก่า
แม่น แต่ว่าก็ฝัน แต่ว่าฝันว่าเอาเงินมาให้11 บาทนี่สองเทื่อแล้ว แต่ว่า
ค่ะ
มาเทื่อแรกน่ะ11 บาทสี่ถุง
ค่ะ
แต่ว่ามารอบนี้มีพระนาคปกมานำองค์หนึ่ง
ค่ะ
เพิ่นก็เอาใส่มือให้ แต่ว่าในความฝันน่ะบ่อยากกำเอาดอก เพิ่นก็เลยงับมือเข้าให้จั่งซี้เลย ก็เลยเอานำเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลยตื่นพอดี ฝันช่วงประมาณสิบ่แจ้งติ สิบ่ตี 5 ตี 5 6 โมงนี่ล่ะฝัน
ฝันเมื่อคืนนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่น
ก็ยังย้ำอยู่11คือเก่าเนาะ11
เพิ่นก็ให้เงิน 11 บาทสองเทื่อ
แต่ว่า ให้ 11 บาทแต่ว่าตอนคุณอ้ำไปทำพิธีอยู่ถ้ำน่ะเพิ่นมาซิมใส่หูแต่13 13แม่นบ่ค่ะ
แม่น เพิ่นอาจจะจุกมือเขียนก็ได้ เพราะว่าตั้งใจว่าสิเขียน
อา
5 อั่น 17
511กับ517ว่าสิเขียน5 517ต่อบัดเขียนเป็น513เนาะ
แม่น
นะคะเลขสองตัวมันก็มีแค่นี้มีแค่11กับ13กับ17เนาะ
อืม
ให้เพิ่นตัดเอาแม่นบ่ให้เพิ่นตัดเอาเองนะนะคะนี่ล่ะแอดมินก็มาตามให้แล้วเด้อค่ะเด้อบ้านปู่พญานาคโค้งสุดท้ายนะคะนะคะคลิปนั้นกับคลิปนี้ก็บ่แตกต่างกันคลิปนั้นก็มีแต่เลขธูป113นะคะกับเพิ่นก็ฝันคือเก่าว่าปู่เอาเงินมาให้11 บาทคือเก่า แต่ว่าตอนนั้นเอามาให้11 บาท4ถุง แต่ว่าอันนี้เอามาให้11 บาทละให้เอามือกำเอา
แม่นแล้วก็มีพระนาคปกนำองค์หนึ่งก็เลย
คุณ
เพราะว่านาคก็เจ็ดอยู่แล้วเนาะ ก็เลยคิดว่าเออก็เอาเจ็ดใส่
ค่ะค่ะ ค่ะเพิ่นก็เลยตี511กับ517แต่ว่า513นี่เพิ่นเขียนผิดนะคะแอดมินก็เลยบ่ให้ลบ เพราะว่าตอนเพิ่นไปส่งอยู่ถ้ำเพิ่นก็มาซิมใส่หูอยู่13 13อยู่นั่นนะคะก็มีเลข 3 4คู่นี่แหละค่ะ
13 13 นี่เข้าไปตั้งเห็นตั้งแต่เทื่อแรกเลย บ่ทันละขนอิหยังเข้าไปนะซ้ำเนาะ
นะคะ
พวกของไหว้ก็ทันละขนเข้าไป ก็เห็น
นะคะโค้งสุดท้ายอยู่บ้านองค์ปู่พญานาคนะคะ อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดนี้นะคะ นะคะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ